เทใส่หม้อใช่ไหม
อุ๊ย อุ๊ยโอ้ แย่แล้ว เอาทิชชู่เปียกมาสิลูก เธอเวอร์แล้วไปเอาทิชชู่เปียกมา มาไม่ทำอะไรขนาดนั้นซะหน่อย
ปกตินะคะเออจะ จะให้หนู
ทำจากส้มแท้ อร่อยไหมถามเจกุตั้มสิ
อร่อยค่ะขอชิ้นได้ไหม
อร่อยไหมลูก ขออีกชิ้นได้ไหมเจกุตั้มขออีกชิ้นได้ไหม
สวัสดีค่ะพบกับวันซาซาบายนะ ราสตรอเบอรี่นะคะวันนี้เราจะมาเล่นในลาเลสตรอเบอรี่กันเลย
ไม่ใช่ วันนี้นาราจะมาทำโลคุม
ลองคุ้ม
Turkish delight
โตกินดีไลท์
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เอาสตรอเบอรี่มาทำอะไรคะ
ปั่น
บ้านพี่ๆคนไหนไม่มีสตรอเบอรี่ให้ใช้อะไรได้คะ
ผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะ
ใช่ ใช้น้ำผลไม้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะองุ่นใช้เพเปอร์ใช้อะไรก็ได้นะคะ
อ่าทีนี้นาราก็จะปั่นใส่ลงไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้เขาใหญ่ไปต้องเอาน้ำมาใส่นาราไปเอาน้ำมาหน่อยได้ไหมคะ ต้องใส่น้ำลงไปนิดนึงแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
ห้ามมีใครจับอันนี้เพราะมันจะเหนียวมันจะบาดแล้วมันจะเลือดไหลนะคะ
อ่า ใช่
แล้วมันจะเป็นแผลใหญ่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าหนูต้องคว่ำลงสิ
เอาลืม
สิถ้าหนูอย่างนี้ไม่ได้ เออ อย่างนี้แหละ แล้วหนูก็เขย่า เขย่าเข้าสิลูก อ่า เข้าใจแล้วใช่ไหม พอได้แล้วอย่างเงี้ย มันยังน้อยไปใช่ไหม เราก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปอีกใช่ไหมคะ อ้าว
สามเม็ด
สี่เม็ด โอเคพอค่ะ
สี่เม็ด
เก่งมาก ไหนดูซิ โอ้ เก่งจังเลยหมุนได้ด้วย อ้าว มา ตักน้ำตาลเทเลย มาอ่ะ นาราคอยดูว่าถึงยังหนึ่งแก้ว ใช้น้ำตาลหนึ่งถ้วยเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปค่อยๆเท ค่อยๆเท ใจเย็นๆ เทลงอีก โอเคพอแล้ว
เทใส่หม้อใช่ไหม
อุ๊ย อุ๊ย โอ้ แย่แล้ว เอาทิชชู่เปียกมาสิลูก เธอเวอร์แล้ว ไปเอาทิชชู่เปียกมา มาไม่ทำอะไรขนาดนั้นซะหน่อย
เอ้ย
อ้าว เทลงไปเลยลูก ระวังหกนะ แป้งข้าวโพด อ่า ตักลงไปเลยสองช้อนครึ่ง อืม คนไปเรื่อยมันเข้ากันนะลูก คนระวังอย่าให้หกนะ
ใช่แล้วค่ะ
เข้ากันแล้วยังคะ
ยังค่ะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก
ตั้งเตาให้น้องนารานะคะมือกันอ้าวได้อ้าวไป
ขอจับมือมามา
โอเคนาราสอนมาม่าทำใช่ไหมคะ โอเคเราก็จะ stir ไปเร็วๆใช่ไหมคะเทน้ำให้มาม่านิดนึงเร็วๆนิดเดียวนิดเดียวพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว มันข้นไปนะคะก็เลยขอให้เขาเติมน้ำหน่อยนึง เริ่มอย่างนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะเอาอันนี้นะคะมากรุลงไปในนี้
ใช่ค่ะแล้ว อีก
เขาทำให้กรุนะบอกเลยว่ามันเหนียวมาก
แล้วอยากชิม บอกว่าอีก
นี่ทุกคนเห็นไหมเป็นสตรอเบอรี่แบบนี้อ่า จะเป็นอย่างนี้เอาให้พี่ๆเขาดู เป็นอย่างนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้เย็นกัน
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันสิบนาทีนะคะ
ตอนเขาเย็นค่ะลูกไม่ใช่สิบนาทีลูกตอนเขาเย็นก่อนแล้วค่อยมาหั่น ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ทุกคนเดี๋ยวนาราไปเข้าตู้เย็นก่อนไปค่ะระหว่างรอ Turkish delight สตรอเบอรี่เสร็จนาราบอกว่านาราอยากทำส้มด้วยใช่ไหมลูกอ่ามาเลยมีน้ำส้มสำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเขามีเนื้อส้มอยู่ข้างในนาราก็เลยอยากปั่นใช่ไหมลูกปั่นไหม อยากปั่นไหมคะ กดไปอ่า อ่าทำสองถ้วยตวงเลย
แต่หนูกลัวมันมีอะไรอะสิเอาไปปั่นเนี่ย
อืมอย่างนั้นดีกว่าค่ะลูกใช่เห็นไหมล่ะ ดีกว่าใช่ไหมคะ เทน้ำตาลกันเทลงไปเลยค่ะ
ก็เทใส่
เทลงไปเลย
ต้องทำให้มันมีความละเอียดก่อน
ไม่ใช่ให้มันมีฟองเยอะๆค่ะคนให้เขาเข้ากันเฉยๆลูก
ให้เขาเข้ากันแต่ต้อง
คนเบาๆลูกคนเบาๆค่อยๆ stir
เร็ว เร็วๆแล้วก็เบาๆนะคะ
ไม่เร็วค่ะเบาอย่างเดียวค่ะเบาค่ะ stir ไปเรื่อยๆค่ะเห็นเมื่อกี้นาราใส่น้ำส้มกับน้ำตาลทรายไปแล้วใช่ไหมอ่ะนาราใส่ลงไปสองช้อน
ใช่ค่ะ
โอ้โหเอาใส่ลงไปอ่ะพอโอเคเอา stir ไปลูก stir ไป อะไรอ่ะตัวเองบอกว่าเป็นคนจะทำอ่ะแล้วมาให้หม่าม้าทำอย่างนี้ใช้ได้เหรอเนี่ย เนี่ยเขาจะมีความใสแบบนี้ค่ะ คนจนใสแบบนี้เลยนะอ่า คนไปเรื่อยๆเขาหนืดอะค่ะ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยเขาหนืด เขี่ยลงมาเลย
ดูสิพี่ๆแข็งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะลองแจ็ค มันเหนียวเหนียวอ่ะ
ไป อ้าวเอามะพร้าวโรยลงไป อืมโรยเลยลูกอร่อย เสร็จแล้วนะเราก็หั่นหนูต้องกะก่อนหนูมองอย่างนี้แล้วหนูก็กะลงมาอย่างนี้อ่า
เหนียวเหนียว ปกตินะคะเออจ้ะ เดี๋ยวให้หนู ทำเหมือนมาม่าเลยเนาะ
ชิ้นใหญ่มากเลย
ตรงที่ได้แล้วมาวางในนี้นะ
อ่าหนูก็หั่นแล้วมาวางในนี้สิลูก นี่ก็คือโลคุมของนารานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบนี้อ่า อ่านาราทำ Turkish delight ให้เจกูตั้มชิมใช่ไหมคะ
ขออนุญาตขอบคุณค่ะ
ไหน มันคืออะไรบอกเจกูตั้มก่อน
คืออะไร
มันคือ
บอกเจกูตั้มบอกเลย
คือส้มปั่น
ไม่ใช่ส้มปั่นลูกมันคือโลคุม Turkish delight
หอมนะ หอม
ทำจากส้มแท้ อร่อยไหมถามเจกูตั้มสิ
อร่อยค่ะขอ
อร่อยไหมลูก ขออีกชิ้นได้ไหมเจกูตั้มขออีกชิ้นได้ไหม
โอ้ขอบคุณค่ะ
จริงๆนารามีสตรอเบอรี่ด้วยใช่ไหมคะ แต่ยังทำไม่เสร็จใช่ไหมคะ
นี่นะฮะโชคดีมากเลยมาเยี่ยมแม่
พี่เป้รู้สึกหิวเหมือนกันนะคะ ไม่รู้เลยว่านี่เป็นสคริปต์นะคะ ดูเนียนมากๆตอนที่เหมาะกับเดนดารา เอ๊ะคือต้องบอกว่าตู้เย็นของพี่เอื้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีครบทุกอย่างนะคะ
ยกเว้นของที่กินแล้วอิ่ม
ใช่ เราจะขอ tie-in ลูกค้าที่เรารักสักนิดหนึ่งนะคะ ช่อง อันนี้เขาเรียกว่าขนม Turkish delight นะคะ หรือว่าภาษาเขาภาษาของตุรกีก็จะเรียกว่าโลคุม
อย่าอย่า อันนี้เป็นโลคุมน้ำผลไม้ ไปไปคุ้นๆไหมสีส้มนี้มาจากไหน
มายงเชด
หนอหนอน้ำส้มที่ยูซื้อมาให้น้องนาวราเลยค่ะ
น้ำส้ม
ใช่
เป็นน้ำส้มที่แบบ
ใช้น้ำส้มแท้ใช้เนื้อส้มปั่นค่ะ
อันนี้
อันนี้มาจาก
พี่เป้มากเลย
สตรอเบอรี่ปั่น
สตรอเบอรี่
ค่ะ
สตรอเบอรี่คืออะไรคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่นะคะ
อย่าอย่า
สตรอเบอรี่
ขาวๆคือมะพร้าว
มะพร้าวทานได้ไหมคะคุณแม่
ทานได้ค่ะ
คุณแม่เลือกก่อนเลยค่ะคุณแม่
ขอลองส้ม
ได้งั้นหนูกินรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
กินอะไรนะคะ น้องน่ารักทำอุ้ยน้องน่ารักทำอุ้ย
เหมือนมีคนเพิ่งเพิ่งถูบ้านไป อืมมะพร้าวอร่อยมากเลย
มีความหวานๆข้างนอกมะพร้าว
อืม
แล้วก็เปรี้ยวๆของผลไม้เนาะอร่อยอ่ะ
นี่ลดน้ำตาลไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อืม
แสดงว่าสองคนนี้ยังไม่ได้ดูเพจเมื่อเช้านะคะ ถ้าไปร้านเด็ดต้องทำไมคะ อร่อยตกโต๊ะ คุณลุงหนุ่มคะอากูหนุ่มลองชิม โลคุมของน้องนารา ฝีมือหลาน ลุงย่างย่างลุงย่าง
แหม อืมอร่อยอ่ะ อืม
เป็นพวงกับ
ลุงเป็นพวกกับตัวจริง
อร่อยในโลกเลย
นี่คือเบื้องหลังการตัดต่อคลิปทั้งหมดมีคนนี้ค่ะ ลุงหนุ่มมีสีส้มด้วยนะ
สตรอเบอรี่กับเอ่อ orange
เมื่อวานหนูทำโลคุมสตรอเบอรี่ orange เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้หนูจะมาให้ เพื่อนๆในห้องเรียนพลับพลายาค่ะ
น่ะ
หนูก็โดน มีดแม่เหล็กบาด
อ๋อไหนขอดูหน่อยสิคะโอ้ไหนตรงไหนโอ้ตรงนี้นะคะ ขอโชว์โลคุมหน่อยสิคะ โอ้ โลคุมหน้าตาอย่างนี้ วันนี้เอาโลคุมมาให้เพื่อนๆกินแล้วเพื่อนๆว่าไงบ้างคะ
เพื่อนๆอันนี้เขาบอกว่าอร่อย
จริงหรือเปล่าแล้วอัญญากินสีอะไรไปคะ
สีส้ม
สีส้มแล้วทีปีเตอร์ได้กินไหมคะ ได้กินเหรอแล้วทีปีเตอร์บอกว่าอะไรไหมคะ
ทีเอฟเอฟบอกว่า yummy
Yummy เหรอคะโอ้ แสดงว่าโลคุมสตรอเบอรี่ของนางนารากับโลคุม orange เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องนาราด้วยนะคะ